สวัสดีค่ะ เดินเล่นจัก ห้านาทีสิบนาทีก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ต่ายก็จะไปละ เดินย่างอ้อมไปส่งลูกๆเรียบร้อยแล้วที่โรงเรียน อีกประมาณสิบห้านาทีนะคะพี่น้องค่ะแม่ต่ายจะไปเขาเรียกหยัง ไปประชุมกับครูเพราะเด็กน้อยเขาใกล้ปิดเทอมแล้วก็จะมีประชุม เทอมเทอมละครั้งอะค่ะพี่น้อง นี่เขาก็บุกเวลงเวลาอย่างสิเขาก็ คุยกัน เนาะค่ะเนาะ ก็ต้อง เดิน เดินไปโรงเรียนลูกคือเก่าค่ะพี่น้อง <laughs> เดินย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่ละ เดี๋ยวชมแถวหมู่บ้าน อันนี้เป็นบ้าน วินหลอกวินหลูเนาะค่ะเนาะ คนมาพี่น้องแอบจักหน่อยก่อน พี่น้องหนทางทางสวีเดนเขาสะอาดค่ะพี่น้อง เก็บขยงขยะเป็นระบงระเบียบ มันก็ต้องช่วยกันทำล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ้านไผบ้านมัน หน้าที่ไผหน้าที่มัน ก็จะมีรถมาเก็บขยงขยะ อ่าบ่แม่นทุกวันนะคะพี่น้องก็จะเป็น อาทิตย์ละครั้งแหน่อิหยังจั่งซี้นะเราก็ต้อง ตั้ง ถังขยะไว้ข้างหน้าจั่งซี้นะเพราะว่าคนมาเก็บขยะเขาก็เก็บขยะแล้วเขาก็จะ เขาวางไว้เขาส่วนมากเขาจะมาเก็บยามมื้อเช้าล่ะค่ะพี่น้อง เก็บแล้วก็ดึงคืนกลับคืนเด้เจ้าบ้านก็ต้องดึงดึงถังขยะคืนกลับบ้านเด้ อืม เพราะว่าเขา ไม่ได้ให้ทำหน้าที่เกินมากกว่านั้น <coughs> โอ้ย พอใส่แล้วเนาะบัดนี้ เบิ่งนาฬิกาแป๊บหนึ่งพี่น้องเราสิได้เดินเดินย่างกลับ <laughs> ย่างกลับ เขาบ่ให้คอยอยู่อั่นโรงเรียนเดะ อั่นถึงเราจะมาก่อนเวลาสิบนาทีจั่งซี้นะเขาก็บ่ให้เราเข้าไปเดะพี่น้อง คือบ่ให้ไปรบกวนครูผู้อื่นแล้วก็บ่ให้ไปรบกวนเด็กน้อยผู้อื่นจั่งซี้นะ อือ ไปเฉพาะเวลา book เวลาอิหยังจั่งซี้ สำหรับผู้ปกครองทุกคนนั่นล่ะค่ะพี่น้องบ่แม่นจะไปเพ่นพ่านอยู่โรงเรียนเด็กน้อยบ่ได้เดะ เขาไม่ให้นะคะ <coughs> บ่คือบ้านเราเดะ อืม จะคุยกับครูอิหยังก็ต้องโทรคุย เอ่อก็ต้อง book โทรจองเวลาเวลา หรือเขียนหาเขาจองเวลาเวลาจั่งซี้พี่น้องก็ต้องไปตามนัด อือ คือซื่อซื่อเราสิไปอันนั้นอันนี้จั่งซี้บ่ได้ เพ่นพ่านอยู่โรงเรียน พี่น้อง อันนี้ทั้งอาทิตย์ <laughs> แล้วก็มีกิจกรรมอยู่โรงเรียนว่าโรงเรียนทั้งโรงเรียน ลูกชายคนใหญ่กับโรงเรียนอนุบาล กิจกรรมก็จะมีแตกต่างกันเนาะค่ะเนาะก็จะจะมีกิจกรรม เอ่อ ร่วม ร่วมกันอิหยังจั่งซี้นะทั้งโรงเรียนจั่งซี้หลังเลิกเรียนจั่งซี้นะ ทุกชั้นอิหยังจั่งซี้นะ ให้เล่นนำกันอิหยังจั่งซี้ให้พูดคุยกันกับผู้ปกครองผู้อื่นอิหยังจั่งซี้นะได้จั่งซี้นะ แล้วก็มีปิกนิกเราก็ถือปิกนิก ไปนั่งกินปิกนิกแซนด์วอกแซนด์วิชจั่งซี้ถือเอาจากบ้านไปกินกับลูกจั่งซี้นะหลังเลิกเรียนไม่ใช่มีทุกวันนะคะก็จะเป็นแบบอาจจะเป็นเทอมละครั้งประมาณนั้นน่ะค่ะแต่ต้องเป็นหลังจากหลังเลิกเรียนอิหยังประมาณนี้จ้ะมื้อนี้สิไปประชุมก่อนว่าจะใกล้จะปิดเทอมแล้วค่ะพี่น้องหนาวค่ะพี่น้องถึงแดดจะออกแดดจะออกแต่ก็หนาวอาจจะถ่ายมากบ่ได้ค่ะพี่น้องเพราะเป็นแถวบ้านคนแล้วก็เป็นส่วนตัวของบุคคลนะคะเบิ่งหญ้าคงหญ้าเขียวไปเรื่อยๆ โอเคเนาะค่ะพี่น้องค่ะแม่ต่ายฟ้าวแล้วบัดนี้จะเดินเร็วๆก่อนเดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะบ๊ายบายขอบคุณมากๆเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ
Ja, får vi höra en ny sång idag? Det kan vi få göra.
Jag vill prisa Herren för hans stora under. Jag vill prisa Herren för allt som han gjort. För hans stora kärlek prisa Gud, för hans nåd emot mig.
สวัสดีค่ะ หลังเลิกเรียน วันนี้แม่ต่ายกับเด็กๆนะคะ วันนี้พาเด็กเข้าไปไปโบสถ์มาค่ะ ไปสวีเดนก็เรียกว่า kyrkan เนาะค่ะเนาะไปไปวัดมาก พาเด็กน้อยเข้าโบสถ์ค่ะพี่น้องไปไปนั่งอ่านแล้วก็นั่งฟังเพิ่นเว้าอิหยังจั่งซี้นะเนาะค่ะเนาะก็พาเด็กเข้าเข้าวัดเข้าโบสถ์ด้วยค่ะ ก็จะได้เขาเรียกว่าอะไร ขนมปังได้เจอเพื่อนใหม่ๆอะไรยังไงประมาณนั้น แล้วก็เจอผู้ใหญ่ใหม่ๆ อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็เลยอ่านเขาจะให้อ่านทีละคนจั่งซี้น่ะ หรือว่าจะอ่านรวมกันก็ได้จั่งซี้คือแบบว่าไป <laughs> ไปนำเด็กน้อยอะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ไปเข้าโบสถ์มาด้วยนะคะ
Har du gjort en kopp te någon gång? Mysigt. Ungefär så lång tid tar det att hämta ut dina recept online på apotekhjärtat punkt se.
ให้ลูก
Välj hemleverans eller om du vill hämta på ditt närmsta apotek.
วัน วันนี้วัดที่ kyrkan อ๋อ เก่งจังเลย
Välkommen till Apotekhjärtat.
เด็กๆว่าไปเข้าโบสถ์มา เข้าโบสถ์เข้าวัดนะพี่น้องของ ฝรั่งกันเนาะ
Nu växer S D ett med hundraåttioåtta stationer.
ทีนี้ก็จะเดินกลับบ้านแล้ว
Okej. Nu växer S D ett med
<coughs>
åttioåtta stationer över hela landet.
โอเคนะคะ เด็กๆ ไปนั่งอยู่ข้างในนั่น นั่งในโบสถ์ก็สบายใจ นั่งลุงรู้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ แม่ต่ายเดินกลับบ้านก่อนค่ะ บ๊ายบาย